เดือนแปดครับศูนย์แปดทับสองสี่บวกกับช่วงสต็อกยาง และคันนี้ ราคารถใหม่ป้ายแดงที่หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน จากไทยโคนิค หน้ายางเปลี่ยนยางมาเมื่อเดือนแปดภาษีหมดเดือนสิบอีกเก้าเดือน คันนี้เป็นตัวรองท็อปตัวพรีเมียมเนาะ นับขายที่ราคานี้ครับคุณลูกค้าครับหนึ่งศูนย์แปดเก้าตอนนี้เหลือสี่เก้าศูนย์หนึ่งเดียว หน้าสวยใหม่แสนต้นๆเป็นรถยอดนิยมครับ ท่านจะเห็นว่าตอนนี้โตโยต้ารุ่นนี้ ขายดีมาก ไปแล้วครับอ่าเนี่ยโฆษกถึงบอกว่าเปลี่ยนไปหน้าอื่นไม่ได้นะไปแล้วครับห้าหนึ่งสี่ครับห้าสี่ครับเปลี่ยนครับออนไลน์ครับเปลี่ยนครับห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งแปดค่ะห้าสองศูนย์ค่ะเปลี่ยนค่ะห้าสองห้าสองสองนะคะคุณลูกค้าห้าสองสองนะคะราคาเปลี่ยนค่ะห้าสองสี่เปลี่ยนค่ะห้าสองสี่นะคะราคาเปลี่ยนค่ะห้าสองสี่ค่ะมีเพิ่มเติมอีกไหมคะห้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าสองหกเปลี่ยนค่ะห้าสองหกค่ะห้าสองหกห้าสองแปดค่ะห้าสองแปดราคาเปลี่ยนห้าสองเก้าเปลี่ยนนะคะห้าสามห้าสามสองค่ะห้าสามสองราคาเปลี่ยนห้าสามสี่ค่ะห้าห้าสามแปดแล้วค่ะห้าสี่ศูนย์ห้าสี่สองห้าสี่สี่ ห้าสี่แปด ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันค่ะห้าห้าศูนย์ค่ะห้าห้าศูนย์นะคะห้าห้าสองค่ะห้าห้าสองค่ะห้าห้าสี่ค่ะห้าสี่ราคาเปลี่ยนค่ะห้าห้าสี่ราคาเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกมาห้าห้าหกค่ะห้าห้าหกราคาเปลี่ยนค่ะห้าห้าหกค่ะห้าห้าหกราคาเปลี่ยนนะคะห้าแปดห้าหกศูนย์เลยค่ะห้าหกศูนย์ราคาเปลี่ยนห้าหก สองและห้าหกสี่ห้าเปลี่ยนค่ะห้าหกสี่เปลี่ยนค่ะห้าหกค่ะห้าหกค่ะคุณลูกค้าห้าหกหกค่ะห้าหกหกห้าห้าแสนหกหมื่นหกพันนะคะตอนนี้ค่ะห้าหกหกห้าหกห้าแปดค่ะห้าแปดนะคะห้าหกแปดค่ะห้าเจ็ดสองและห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ราคาเปลี่ยนค่ะห้าเจ็ดสี่นะคะห้าเจ็ดหกค่ะห้าเจ็ดหกออนไลน์ค่ะห้าเจ็ดหกนะคะที่ออนไลน์ตอนนี้นะคะคุณลูกค้า ห้าแสนเจ็ดหมื่น หกพันค่ะ ห้าเจ็ดหกที่ออนไลน์ค่ะห้าเจ็ดหกนะคะนับหนึ่ง ห้าเจ็ดหกค่ะนับสอง ห้าแปดศูนย์ห้าแปดสองค่ะห้าแปดสองนะคะราคาเปลี่ยนค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าแปดสองนับหนึ่งห้าแปดสี่ค่ะนับหนึ่งห้าแปดสี่ค่ะนับสองห้าแปดสี่นับ ห้าแปดหกเปลี่ยนค่ะห้าแปดหกนะคะนับหนึ่งห้าแปดหกค่ะห้าแปดแปดนับหนึ่งห้าแปดแปดนับสอง และห้า แปดแปด นับ สามค่ะจบที่ราคาห้าแสน